สำรับคุณพระช่วย ต้มข่าไก่ เรามาดูวิธีการทำต้มข่าไก่ที่เป็นสำรับคุณพระช่วยกันเลยครับ วัตถุดิบสำหรับทำต้มข่าไก่ได้แก่ไก่สด มะพร้าวขูด ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง ข่า ผักชีใบเลื่อย พริกแดง มะนาว น้ำปลา น้ำตาล ในขั้นตอนแรกของการทำต้มข่าไก่เริ่มด้วยการคั้นกะทิครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเตรียมไก่ เริ่มจากการล้างไก่ให้สะอาดใช้มือถูทำความสะอาดให้ทั่ว เสร็จแล้วยกขึ้นมาพักไว้ แล้วนำไก่มาสับให้ได้ขนาดชิ้นพอดีคำและใส่จานเตรียมไว้ขั้นตอนต่อมาเราก็นำไก่มาลวกกับเครื่องสมุนไพรเพื่อดับกลิ่นคาวกันก่อนเริ่มจากใส่น้ำเปล่าลงไป พร้อมด้วยข่าหั่นบางตะไคร้ซอย ใบมะกรูด พอน้ำเดือดได้ที่จึงนำไก่ลงไป ปล่อยทิ้งไว้สักพัก แล้วจึงตักเนื้อไก่ขึ้นมาใส่ชามพักไว้ครับ พอเราเตรียมไก่เสร็จก็มาเริ่มลงมือทำต้มข่าไก่กันเลยครับเริ่มจากต้มน้ำให้เดือดก่อนแล้วค่อยๆใส่สมุนไพรต่างๆลงไปสมุนไพรที่ใช้ในการปรุงก็มีข่าหั่นบาง ใบมะกรูด หอมแดงหั่นเป็นชิ้นเล็กๆตะไคร้ซอย และพริกแดงเล็กน้อย ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาล รอสักพักให้น้ำเดือด จึงใส่ไก่ที่เรารวนไว้ลงไป พร้อมด้วยกะทิ คนให้วัตถุดิบเข้ากัน แล้วบีบมะนาวสดลงไป ตักใส่ชามโรยหน้าด้วยผักชีใบเลื่อย เท่านี้ก็จะได้สำรับคุณพระช่วยต้มข่าไก่แล้วขอรับ แล้วมาย้อนยุคกินอยู่อย่างไทยกับสำรับโบราณที่ทำกินได้เองหรือชวนไปชิมเมนูไทยๆที่คุณพระช่วยยกย่องไว้นะสำรับคุณพระช่วย อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะขอรับ